ลูกนี้หวาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pick happy time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เรามาพบกันในสวนอีกแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็คือฟลอบัวหรือว่าราสเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่สีแดงค่ะ วันนี้ปิ๊กจะพาเพื่อนๆมาเก็บนะคะ มาเก็บราสเบอร์รี่ด้วยกันค่ะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งเพื่อนทั้งประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่อยู่ในยุโรปในอเมริกาแล้วก็อยู่ในญี่ปุ่นในที่อื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ ราสเบอร์รี่ภาษาฝรั่งเศสก็คือฟลอบัวนะคะ มันจะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะมากนะคะ แล้วก็รสชาติเขาจะไม่เปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันเปรี้ยวนะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ นี่นะคะ หวานค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกนี้หวานมากเลยค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าปกติ พี่จะกินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวไม่ค่อยได้ ถ้ากินจะต้องใส่น้ำตาล นี่ค่ะ ลูกสีแดงๆเข้มๆแบบนี้นะคะ มากินให้ดูเนาะ นี่ค่ะ รสชาติของเขานะคะ จะไม่เหมือนสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ เขาจะมีน้ำเยอะอันนี้น้ำจะไม่ค่อยเยอะเหมือนสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีเมล็ด ข้างใน อร่อยค่ะ นี่ค่ะ กินให้ดู อันนี้นะคะเพื่อนๆต้นเถาวัลย์พันธุ์เขาค่ะพี่เอาเถาวัลย์ออกให้เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องค่อยๆเอาพิงไว้ตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหักค่ะ ต้นเล็กๆก็มีเยอะเหมือนกัน ปิ๊กจะเอาให้ดูนะคะไม่ได้คุยโม้นะว่ามันดกขนาดไหนอันนี้กิ่งอันนี้ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ ไปจนถึงยอดค่ะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวนะเพื่อนๆดูนะคะ ดกกว่าที่ฟาร์มเขาทำอีกค่ะ สุดยอดไหมคะ เดี๋ยวปิ๊กจะถ่ายให้ชม ตรงข้างหลังนั้นจะเป็นสวนของเพื่อนบ้านนะคะ เขาไม่ได้ปลูกอะไรมันก็จะรกๆหน่อย ต่อไปจะเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กต้นที่เพิ่งออกใหม่ปีนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดต้นเล็กก็ดกเนาะ
แตกหน่อมาอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็ต้นเล็กนะคะ หักไปแล้วค่ะ นี่ค่ะเบบี ขนาดเบบีก็ยังออกเลยนะคะ
อันนี้นิ่มมากเลย นิ่มๆแบบนี้กินอร่อยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆถ้าเป็นลูกแบบนี้มันจะไม่ค่อยหวานนะคะ ดกมากเลยค่ะ ดกจนหักนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ไปถูกแรงก็หักค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบฟาร์มเนาะ ไม่มีร้านอะไรให้เขาเนาะ นี่เพื่อนๆ ขอฝากเพื่อนๆติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ เพื่อนทุกคนผู้ชมทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ อดไม่ได้ ไม่ได้ล้างเลย ไม่มีสารเคมีนะคะ